สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผมแล้วก็รวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวด้วยนะครับพี่ๆเนาะก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับในงวดล่าสุดเนาะท่านใดที่ติดตามในตัวเน้นตัวเจาะนะครับก็ยินดีด้วยเนาะหรือว่าสายจับวินตารางก็ถือว่ามาในเลขบนนะครับพี่ๆเนาะ เลขนะครับชุด6ตัวนะครับล่าสุดนะครับ181541นะครับเนาะ1เนี่ยมา3ตัวเลยนะครับพี่ๆเนาะ ของเรานะครับพี่ๆวิ่งรูดที่7ไม่มานะครับเนาะมาตัวรองแทนท่านใดเอา4ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่41ตรงๆเน้นๆนะครับหรือว่าท่านใดจับวินตารางเนาะนี่เลย41นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับแนวทางในงวดล่าสุดนะครับลาวพัฒนานะครับ ก็นะครับพี่ๆเนาะมีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับในช่องทางเขาเรียกว่าเฟซนะครับ Facebook นะครับเนาะก็ส่งมาให้ดูนะครับพี่เนาะก็คือมีเพจหนึ่งนะครับที่เอาแนวทางผมไปลงเนาะไปลงเหมือนดึงสมาชิกเข้ากลุ่มตัวเองนะครับอันนี้ก็คือน้องแอดไม่ได้ว่านะครับพี่ๆเนาะท่านใดที่ เขาเรียกว่าอาจจะเอาแนวทางไปนะครับเนาะไปในเขาเรียกว่า ไปดึงสมาชิกเข้ากลุ่มหรือว่ายังไงนะครับแต่ว่าอยากฝากพี่ๆสมาชิกเนาะที่เอาแนวทางไปก็อยากฝากให้เครดิตนะครับน้องแอดบ้างนะครับเนาะนะครับประมาณนี้นะครับเนาะแนวทางเนี่ยผมไม่ได้ห่วงนะครับเพราะว่าผมถือว่าผมก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นคนหนึ่งนะครับไม่ถึงกับให้แนวทางแม่นนะครับพี่ๆเนาะแต่ก็อยากให้เครดิตตัวเองบ้างนะครับเนาะท่านใดที่เอาแนวทางไปนะครับก็ฝากว่าประมาณว่า โพสต์ประมาณว่าแนวทางแอดนี้เข้าบ้างหรือว่าหลุดบ้างอะไรประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะก็ฝากด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แนวทางนะครับผม ในวันศุกร์ที่29นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆในงวดนะครับวันศุกร์ผมให้ไปที่เลข6เลข0นะครับเลข4เลข5เลข8เลข3นะครับผม086543นะครับ เลขเด่นนะครับผมสายวิ่งสายรูดในงวดนี้ผมให้ไปที่เลข6แล้วก็เลข0นะครับ6กับ0นะครับพี่ๆ6กับ0เนาะตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่03 04 05 63 65 68นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะก็จะมีที่63 68แล้วก็05นะครับ ไปแบบว่องไวเนาะอาจจะไม่มีสูตรคำนวณนะครับเหมือนอาจารย์แอดท่านอื่นนะครับพี่ๆเนาะของผมนี่เป็นตัวเลขลงวางลงให้เลยนะครับ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ3ตัวนะครับพี่ๆผมให้ไปที่063 605นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ0กับ6ถามว่าชื่นชอบนะครับพอๆกันนะครับพี่ๆเนาะท่านใดก็0กับ6เนี่ยตรงใจแล้วค่อยนำตัวเลขไปวิ่งรูดนะครับส่วนผมให้ไปที่เลข6นะครับแนวทาง วันศุกร์นะครับพี่ๆ ให้ไปที่เลข6นะครับขอให้มาเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับหลายๆท่านเลยที่ส่งกำลังใจมาให้แอดนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับในงวดวันศุกร์นี้ขอให้พี่ๆนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับ รัฐบาลไทยนะครับผมลงให้แล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่ไปรับชมก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ